สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอดแท็กนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราเปิดหน้าไปเลยสวยๆนะคะ พกทุนมาน้อยๆนะคะ ไม่มากไม่น้อยจัดไปเลยที่ไม้สามละกันนะคะ กดร้างหน้าไก่ร้างหน้าเกมเพื่อความปังและความชัวร์กดอีกรอบละกันนะคะพี่ๆไม่มาจังหวะนี้ขอเปิดไปเลยที่ สามสิบ รอบหมุนนะคะ กด auto ไปเลยนะคะ auto จูนกันเลยทีเดียวนี้เออมากันเลยค่ะเล่นกันไปเรื่อยๆไหลกันไปยาวๆนะคะเขาว่าสาวถ้ำตำนานยืนหนึ่งของเราเลยนะคะวันนี้ มาค่ะไหลสวยๆนะคะ เปิดไปเลยช่ำๆเล่นกันไปเลยเรื่อยๆนะคะ มาดีไม่เคยแผ่วเลยวันนี้อู้หูเอาเรื่องเอาเหล่า มาค่ะเปิดไปเลยวันนี้โอ้โหเปิดแล้วเปิดอีกยังไงคะเปิดบ่อยซัดด้วยนะคะ มากันต่อนะคะเล่นกันต่อยาวๆนะคะไหลกันต่อเรื่อยๆเด้อพี่ๆ มาหรือเปล่าไม่รู้จังหวะนี้ยังไงคะไหลดีไหลหนักหรือเปล่าคะพี่พี่ๆโอ้โหยังไงเปิดหน้ามาเลย scatter ของเรา scatter สเก็ตใจโอ้โหรู้เรื่องรู้ราวจังหวะนี้หนึ่งรอบสุดท้ายของเราวันนี้จัดไปเลยค่ะสี่ตัว สี่ตัวเท่านั้นร่วงไม่ร่วงโอ้โหร่วงมาแค่สี่ตัวไม่เป็นไรนะคะจัดไปเลยสวยๆบวกกันเลยช่ำๆนะคะวันนี้เออช่ำแล้วช่ำอีก มากันต่อค่ะโอ้โหไหลกันต่อยาวๆนะคะบวกกันต่อเรื่อยๆนะคะจัดไปเลยวันนี้โอ้โหสร้างเรื่องสร้างตำนานอีกแล้วนะจ๊ะ สร้างเรื่องสร้างตำนานอีกแล้วเด้อจัดไปเลยไหลต่อโอ้โหเปิดหน้ามาเท่าไหร่จัดไปเลยสามร้อยแปดสิบแปดเอาเรื่องเอาเหล่า นาเคเปิดหน้ามาจังหวะนี้ยังไงคะเปิดแล้วเปิดอีกโอ้โหแล้วแถมเปิดต่อซัดด้วยนะคะแถมเปิดต่อซัดด้วยนะคะจัดไปเลยสองรอบสุดท้ายวันนี้โอ้โหจะท้ายที่สุดหรือเปล่า ไหลต่อค่ะเปิดหน้ามาเลยช่ำๆโอ้โหไหลต่ออีกแล้วโอ้โหเอาเรื่องเอาเหล่า นาเคเปิดหน้ามาอีกยี่สิบเอ็ดยังไงคะโอ้โหจังหวะนี้แหละบอกเลยว่าจังหวะใจนะคะเล่นดีไม่เคยแผ่วเลยบวกดีไม่เคยแผ่วเลยนะจ๊ะ มากันต่อนะคะโอ้โหรู้เรื่องรู้ราวจัดไปเลยค่ะพี่ๆ มาค่ะโอ้โหยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจัดไปเลยที่ไม้เจ็ดละกันนะคะลองดูนะคะไม้เจ็ดสักสามสิบหมุนนะคะ มาค่ะโอ้โหเปิดหน้ามาอีกหกจังหวะนี้ยังไงคะจัดไปเลยโอ้โหไหลต่ออีกสี่เอาเรื่องเอาเหลา เอาเรื่องเอาเหลากันเลยทีเดียวไหลดีไม่เคยแผ่ววายเชื่อมไหลต่อโอ้โหยังไงคะเปิดหน้ามาจังหวะนี้ไหลต่ออีกห้าสิบสอง มาดีโอ้โหหน้าม่วงร่วงมา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โอ้โหมาดีแบบนี้ มาดีมาแผ่วโอ้โหไหลต่อเลยค่ะพี่ๆจัดต่อกันยาวๆนะคะบวกกันได้ สามพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มากันต่อค่ะเล่นกันไปเรื่อยๆไหลกันไปเลยปังๆนะคะวันนี้บอกเลยว่าไม้เจ็ดของเราทำเรื่องของเราทำถึงนะคะตำนานสาวถ้ำวันนี้บอกเลยว่าไหลดีไม่เคยแผ่วจัดไปเลยโอ้โห ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ยังไงคะเปิดหน้ามาแล้วเปิดแล้วเปิดอีกโอ้โหแถมเปิดบ่อยซัดด้วยนะคะพี่ๆแถมเปิดบ่อยซัดด้วยนะจ๊ะ มาค่ะจังหวะนี้ยังไงวายเชื่อมหน้าเคเปิดมายี่สิบสองโอ้โหไหลต่อค่ะพี่ๆไหลต่อไหลยาวๆนะคะ มาดีแบบนี้โอ้โหมาทีละนิดมาทีละหน่อยค่อยๆเล่นค่อยๆไหลนะคะ ค่อยๆเล่นค่อยๆไหลนะคะจัดไปเลยสวยๆมาค่ะเดี๋ยวเราเปิดหน้าไปที่ไม้สิบละกันจัดไปเลยสามสิบหมุนวันนี้ไม้สิบไม้ใจ มาค่ะโอ้โหไหลดีไหลปังแบบนี้โอ้โหมันต้องเอาเรื่องแล้วป้าจัดไปเลยโอ้โหล่วงลงมาทีละนิดทีละหน่อย มาค่ะเปิดหน้าไปเลยสวยๆไหลกันไปเลยปังๆนะคะพี่ๆจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไปเลยไหลสวยๆจัดไปเลยเข้าฟรีมาแล้วสามสิบหมุนจัดไปเลยเข้าฟรีสักสิบหมุนละกัน มาค่ะเปิดหน้ามาโอ้โหจังหวะนี้เปิดแล้วเปิดอีกยังไงคะแล้วเปิดต่อซัดด้วย มาค่ะโอ้โหยังไงคะจัดไปเลยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเอาเรื่องเอาเหลา มาดูกันว่าวันนี้เขาจะมาดีเขาจะมาปังหรือเปล่าจัดไปเลยค่ะพี่ๆโอ้โหยังไงไหลทีละนิดไหลทีละหน่อย มาค่ะวันนี้ยังไงคะโอ้โหหนึ่งรอบสุดท้ายของเรายังไม่เข้ายังไม่ไหลเลยจัดไปเลยค่ะวันนี้บวกมาได้ ห้าพันห้าร้อย นะจ๊ะก่อนจะไปก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสวัสดีจ้า